พอได้สดับโอวาทแห่งองค์พระอรหันต์ผู้เป็นพี่ชายชนี้แล้ว เธอจะได้มีจิตยินดีรับคำก็หาไม่ ในใจนึกดูหมิ่นอยู่แต่ว่า พระมหาเถระผู้พี่ก็เป็นผู้ที่ไม่มีความรู้เพราะมัวแต่อยู่ในป่า ต่อมาเมื่อเกิดเรื่องขึ้นอีกพระโสธนะองค์อรหันต์ผู้เป็นพี่ชายก็สู้อุตส่าห์ออกจากป่ามาว่ากล่าวตักเตือนอีกถึงสองสามครั้งด้วยความกรุณา ในที่สุดเมื่อเห็นว่าพระกัปปิละผู้น้องไม่เชื่อฟังแล้วท่านจึงกล่าวขึ้นเป็นคำสุดท้ายว่า ดูก่อนอาวุโส เมื่อเธอไม่เชื่อฟังคำของเรา ตัวเธอจะปรากฏด้วยกรรมของเธอเอง องค์พระอรหันต์กล่าวดังนี้แล้วก็ได้หลีกไปตามอัธยาศัย ฝ่ายว่าพระกัปปิละเมื่อเห็นว่าพระสงฆ์ผู้ใดไม่กล้ามาว่ากล่าวแล้วก็แสดงตนเป็นผู้มีความรู้ดัดแปลงคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูให้ผิดเพี้ยนไปจากเดิมหนักยิ่งขึ้น เมื่อพระสงฆ์ทั้งหลายพยายามจะคัดค้านก็ขู่ตะคอกด้วยวาทะ ในที่สุด ก็เลยเกิดทะเลาะวิวาทด่าว่าพระภิกษุสงฆ์แม้มารดาและน้องสาวซึ่งบวชเป็นภิกษุณีก็เอออยินดีด้วย แล้วก็พลอยด่าว่าพระภิกษุสงฆ์ไปกับท่านด้วย ซึ่งเป็นอันว่าท่านพระกัปปิละภิกษุเป็นผู้ที่ยังพระปริยัติศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เศร้าหมองเสื่อมไปเพราะความมัวเมาในลาภยศและมานะทิฏฐิของตนด้วยประการฉะนี้ ครั้นถึงการที่ภิกษุและภิกษุณีพี่น้องเหล่านั้นดับขันธ์สิ้นชีวิตแล้วต่างก็ไปตามยถากรรมคือท่านพระโสธนะเถระผู้เป็นพี่ชายได้ดับขันธ์เข้าสู่พระอมฤตมหานิพพานเพราะท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ประเสริฐไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีกต่อไป ฝ่ายพระกัปปิละภิกษุผู้สำคัญตนว่าเป็นอติบัณฑิตคือเป็นบัณฑิตผู้ยอดด้วยความรู้และพระภิกษุณีทั้งสองซึ่งเป็นมารดาและน้องสาวเมื่อขาดใจตายไปแล้วก็ได้พากันไปเกิดในมหานรกขุมที่แปดคืออเวจีมหานรก ต้องหมกไหม้เสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสเพราะอกุศลกรรม ที่ได้ด่าว่าพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลเอาไว้ ในการครั้งนั้นยังมีบุรุษหลายคน เมื่อความจนบีบคั้นหนักเข้าก็ได้เที่ยวปล้นชาวบ้าน เลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยโจรกรรม คราวหนึ่งถูกพวกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองติดตามเพื่อจะปราบปรามเสียให้สิ้นจึงได้พากันหนีซุกซุนเข้าไปในป่า แต่เจ้าหน้าที่กองปราบก็พยายามติดตามเรื่อยๆเมื่อจวนตัวไม่เห็นที่พึ่งสิ่งใดแล้วและในขณะวิกฤตการณ์เช่นนั้นก็บังเอิญได้เหลือบไปแลเห็นพระภิกษุผู้มีปกติอยู่ป่าเป็นวัตรรูปหนึ่ง จึงได้รีบเข้าไปวันทาแล้วก็กล่าวละล่ำละลักว่า ท่านเจ้าข้าขอพระคุณเจ้าจงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด อะไรหรือโยม พระได้ถามขึ้นเพราะไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแต่เมื่อโจรเหล่านั้นเล่าให้ฟังพอได้ใจความแล้วท่านก็ได้กล่าวต่อไปว่า ประสบทั้งหลายเอ๋ย ที่พึ่งอย่างอื่นสำหรับท่านทั้งหลายนั้นจะประเสริฐเหมือนกับศีลไม่มีเลย ขอท่านจงตั้งใจสมาทานศีลเสียตั้งแต่บัดนี้เถิดเร็วเข้า กล่าวแล้วไม่รอช้า พระอรัญญิกเถระผู้อยู่ป่าก็รีบครองผ้าให้เป็นปริมณฑลสั่งสอนให้พวกโจรเหล่านั้นสมาทานศีลห้าในทันใดแล้วก็ให้โอวาทต่อไปว่า บัดนี้ท่านทั้งหลายได้ชื่อว่าเป็นคนมีศีลเป็นคนรักษาศีลแล้วก็แลอันธรรมดาว่าคนรักษาศีลนั้นต้องถือกฎอย่างเคร่งครัด คือว่าแม้ชีวิตของตัวจะตายก็ไม่ทำลายศีลเป็นอันขาด จะคิดประทุษร้ายผู้อื่นไม่ได้ถึงแม้ใครจะถีบฆ่าแกงอย่างไร ก็โกรธเขาไม่ได้เข้าใจไหม พวกข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามอย่างนั้นท่านเจ้าข้า แต่พอพวกโจรรับศีลเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไม่ทันจะลุกขึ้น ในขณะนั้นพวกเจ้าหน้าที่ก็ตามมาทัน และพากันรายล้อมบริเวณนั้นไว้รอบด้านแล้วก็เข้าจับคุมพวกโจรเหล่านั้นทันทีเมื่อจับได้แล้วก็ทุบตีให้ได้รับความทุกข์ทรมานแล้วเตรียมการที่จะฆ่าโจรร้ายในป่านั่นเองพวกโจรเหล่านั้นไม่คิดหนีไม่คิดสู้เพราะคำของครูพระป่ายังก้องอยู่ในหูไม่ให้โกรธใครเพราะตนได้ชื่อว่าเป็นผู้รักษาศีล และเมื่อถูกเจ้าหน้าที่ฆ่าตายในขณะนั้นแล้วเหล่าโจรผู้รักษาศีลทั้งหลายก็ได้พากันไปอุบัติเกิดเป็นเทพบุตรณสวรรค์เทวโลก ในเรื่องนี้หากมีผู้สงสัยถามว่าเหตุไฉนโจรร้ายเหล่านั้นจึงไปเกิดในสวรรค์ทั้งทั้งที่เป็นโจรประพฤติชั่วช้า ทำไมจึงไม่ตกนรกเล่า การที่เหล่าโจรได้มีโอกาสไปอุบัติในสวรรค์ก็เพราะอำนาจแห่งศีลที่ตนรักษาในขณะที่ใกล้จะตาย ซึ่งเป็นอาสันนกรรมเป็นเครื่องชักนำไป การที่จะทราบเรื่องได้อย่างแจ่มชัดแจ้งนั้นก่อนอื่นต้องทราบว่า ตามธรรมดาผู้ที่ไปเกิดเป็นสัตว์นรกในอบายภูมินั้นโทสะเป็นตัวนำไปเพราะหมายความว่าในขณะที่จะขาดใจตายนั้นหากมีจิตประกอบด้วยโทสะแล้วโทสะนั้นก็จะนำเกิดในนรกทันที ด้วยเหตุนี้เมื่อพวกโจรมากราบเรียนแก่พระเถระผู้อยู่ป่าว่าขอให้เป็นที่พึ่งพระเถระซึ่งทราบได้ดีว่าพวกโจรจะถูกฆ่าตายในไม่ช้านี้แล้วและประสงค์จะให้เป็นที่พึ่งอันประเสริฐในโลกหน้าแก่พวกเขา จึงให้สมาทานรักษาศีลและกำชับเป็นหนักหนาว่าเมื่อตนมีศีลแล้วจะโกรธใครไม่ได้อันเป็นอุบายที่จะไม่ให้พวกโจรนั้นเกิดโทสะในขณะที่ตายนั่นเอง และเมื่อโจรปฏิบัติตามโอวาทอย่างเคร่งครัดด้วยความเคารพในพระเถระ โทสะจึงไม่เกิดขึ้นในขณะที่ตนถูกทุบตีและประหาร เมื่อโทสะซึ่งเป็นตัวนำไปสู่นรกไม่เกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้แล้วพวกโจรจึงคลาดแคล้วจากนรกและได้ไปเกิดในสวรรค์ เป็นอันว่าได้ศีลเป็นที่พึ่งสมตามปรารถนาของตนและของพระเถระผู้เป็นอาจารย์ เมื่อเทพบุตรที่เคยเป็นโจรเหล่านั้นท่องเที่ยวอยู่ในสวงสวรรค์เสวยทิพย์สมบัติอันประเสริฐนับเป็นเวลาช้านานสิ้น กาลนานหนึ่งพุทธันดรแล้ว ตกมาในสมัยสมเด็จพระศรีศากยมุนีโคตมะบรมครูเจ้าแห่งเราท่านทั้งหลายได้เสด็จอุบัติตรัสในโลกประดิษฐาน พระบวรพระพุทธศาสนาแล้ว เทพบุตรเหล่านั้นก็จุติจากเทวโลกมาเกิดในมนุษย์โลกเหล่านี้ณพระนครพาราณสี เทพบุตรอดีตหัวหน้าโจรได้มาเกิดเป็นบุตรของหัวหน้าชาวประมงในตำบลหนึ่ง ส่วนเทพบุตรผู้เป็นบริวารก็ได้พากันเกิดเป็นบุตรแห่งชาวบ้านในถิ่นนั้น และได้เป็นเพื่อนเล่นกันด้วยอำนาจแห่งความคุ้นเคยในชาติปางก่อน จะขอย้อนกลับไปกล่าวถึงสัตว์นรกที่มาจากกปิลภิกษุ พร้อมกับมารดาและน้องสาวซึ่งเป็นภิกษุณี ซึ่งตั้งแต่ตกนรก ในอเวจีมหานรกแล้วก็ได้ถูกไฟเผาไหม้อยู่ตลอดกาลนานนับได้พุทธันดรหนึ่งแล้ว สัตว์นรกกปิละก็ได้สิ้นกรรมแต่ว่าเศษกรรมก็ยังมีจึงได้มาถือกำเนิดในเดรัจฉานภูมิคือภูมิที่เรากำลังจะพูดถึงอยู่นี้ได้เกิดเป็นสุพรรณมัจฉาคือเป็นปลามีสีสันวรรณะสวยดุจทองคำ อาศัยอยู่ในแม่น้ำอาจิรวดีมีชีวิตเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่แสนเศร้า เช้าวันหนึ่ง เหล่าเด็กๆลูกชาวประมงเหล่านั้นหลังจากเล่นหัวกันตามประสาเด็กๆอย่างสนุกสนานแล้ว เจ้าหัวหน้าเด็กจึงได้กล่าวชวนพรรคพวกขึ้นว่า เฮ้ยมาเถอะพวกเราจะไปจับปลาในแม่น้ำเช่นเดียวกับบิดามารดาของเราไปกันเถอะไป เด็กๆก็ได้ถือเอาเครื่องมือจับปลามีแหและอวนเป็นต้น มุ่งหน้าไปยังแม่น้ำครั้นถึงแล้วก็ได้ทอดแหลงในแม่น้ำบังเอิญปลาทองผู้มีกรรมก็มาติดแหของเด็กๆเหล่านั้นเข้าพอดี พ่อแม่พี่น้องเห็นเด็กๆของตนทอดแหได้ปลาทองเช่นนั้นต่างก็พากันดีใจแล้วกล่าวว่า พวกเด็กเหล่านี้ออกหาปลาทีแรกก็ได้ปลาตัวใหญ่ซะแล้วเออนับมาเป็นสิ่งที่ ยอดเยี่ยมจริงๆแล้วเนี่ย อนาคตอาจจะเป็นชาวประมงที่เก่งกาจเป็นแน่เลยถึงได้ปลาทองตัวนี้ เอ๊ะ แต่ปลาตัวนี้แปลกประหลาดที่แท้หากนำไปถวายสมเด็จพระราชาธิบดีพระเจ้าโกศลเห็นที่อาจจะได้พระราชทานรางวัลเป็นที่ดีและเป็นอันมากก็ได้นะเนี่ยอ๋อใช่แล้วใช่ พวกพ่อแม่พี่น้องเด็กๆก็แนะนำให้เด็กๆเหล่านั้น พากันเอาปลาทองของตนไปถวายสมเด็จพระราชา เด็กๆจึงนำปลานั้นลงเรือแล้วช่วยกันพายบ่ายหน้าตรงไปสู่ พระบรมมหาราชวังแล้วขอเข้าเฝ้าเพื่อกราบทูลถวายปลา สมเด็จพระราชาธิบดีเมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นปลาทองก็ได้แปลกประหลาดเช่นนั้น จึงทรงมีพระราชดำริว่า เออ ปลาทองตัวนี้ใหญ่จริงเนาะ ไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นปลาอะไรกันแน่ นับว่าเป็นปลาที่แปลกประหลาดอยู่ ทำไมจึงมีสีกายคล้ายกับทองนะอืมเอน่าแปลกจริงๆชลอยอาจจะมีเหตุอันลึกลับยากที่มนุษย์ธรรมดาสามัญจะรู้ได้ เออถ้ากระไรเราจะไปทูลถามแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐจะดีกว่า ครั้นได้ทรงพระดำริเช่นนี้แล้วจึงรับสั่งให้นำปลาสีทองนั้นไปยังสำนักแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าและพระองค์พร้อมกับ อำมาตย์เสนาและเด็กๆทั้งหลายก็ได้ไปเข้าเฝ้าเพื่อทูลถามความสงสัย เมื่อนำปลานั้นไปถึงพระเชตวันมหาวิหารปลานั้นก็อ้าปากขึ้น ในขณะที่มันอ้าปากขึ้นมานั้นเองบริเวณพระเชตวันมหาวิหารทั้งสิ้นก็ปรากฏมีกลิ่นเหม็นฟุ้งไปทั่ว อย่างความประหลาดใจแก่ให้คนทั้งหลายเป็นอันมาก สมเด็จพระราชาจึงได้ทูลถามแห่งองค์สมเด็จพระบรมครูขึ้นว่า โอ้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหตุไฉนปลานี้จึงมีกายคล้ายทองคำผิดจากปลาธรรมดาทั้งหลายและเหตุไฉนจึงมีกลิ่นปากเหม็นอะไรจะขนาดนี้พระเจ้าข้า สม สมเด็จพระมหากรุณาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ตรัสเล่าบุพกรรมของปลาตนนี้ว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร ปลานี้เดิมทีเป็นพระภิกษุผู้มีนามว่ากปิละ ในพระศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระนามว่ากัสสปะที่ล่วงมาแล้ว เธอเป็นพระหูสูตรเรียนจบพระไตรปิฎกมีศิษยานุศิษย์มาก หากแต่ถูกลาภยศเข้าครอบงำได้ด่าว่าพระภิกษุผู้มีศีลทั้งหลายทำให้พระศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเสื่อมถอยเศร้าหมอง ตายไปแล้วจึงต้องไปเกิดในอเวจีมหานรกบัดนี้สิ้นกรรมแล้วแต่เศษบาปก็ยังมีจึงต้องมาเกิดเป็นปลาเพราะข้าที่ตนได้เรียนพระพุทธวจนะสอนพระพุทธวจนะกล่าวสรรเสริญคุณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามานานจึงมีสรีระดังสีทองคำสวยงามแต่เพราะความที่ตนได้ด่าว่าพระภิกษุผู้มีศีลจึงมีกลิ่นปากเหม็นอย่างไร้กาจในบัดนี้ ขอถวายพระพร เราตถาคตจะถามปลานี้ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อไป ลำดับนั้นสมเด็จพระพุทธองค์จึงได้ทรงมีพระมหากรุณาตรัสถามปลานั้นขึ้นมาว่า เจ้าชื่อกปิละใช่หรือไม่ ก็บังเกิดความอัศจรรย์แก่คนทั้งหลายในที่นั้นเพราะได้ยินเสียงปลาทองนั้นทูลตอบสมเด็จพระพุทธองค์ว่า ใช่พระเจ้าข้าข้าพระองค์ชื่อกปิละ เจ้ามาจากไหน ข้าพระองค์มาจากอเวจีมหานรกพระเจ้าข้า ท่านโสธนะพี่ชายของเจ้าไปไหนล่ะ ท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้วพระเจ้าข้า นางสาธนีมารดาของเจ้าไปไหน เออ นางกำลังอยู่ในมหานรกพระเจ้าข้า นางกาตนาน้องสาวของเจ้าไปไหนล่ะ นางก็กำลังอยู่ในมหานรกพระเจ้าข้า ครั้นสุพรรณมัจฉาปลาทองผู้มีกรรมทูลตอบสมเด็จพระศรีสัมเพชรสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฉะนี้แล้วก็ให้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาของตนเป็นยิ่งนัก ระลึกถึงกรรมชั่วแห่งตนในอดีตแล้วให้แค้นใจตนเองว่าไม่น่าจะกระทำบาปกรรมอันนั้นเลย เลยถูกโทสะเข้าครอบงำจนขาดสติเอาศีรษะฟาดเรือโดยแรงขาดใจตายในบัดนั้นแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นสัตว์นรกอยู่ในอเวจีมหานรกเช่นเดิมทางนี้เพราะเดรัจฉานกปิละนั้นทำการกิริยาตายไปในขณะที่โทสะจิต เลยถูกโทสะชักนำพาไปเกิดในนรกอีกทั้งทั้งที่พ้นจากนรกนั้นแล้วครั้งหนึ่ง
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิผุดทองใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม
ลำดับนั้นเด็กชาวประมงเหล่านั้นได้ฟังเรื่องของกปิละแล้วก็ได้เกิดสังเวชสลดใจจึงได้ขอบวชในสำนักของพระพุทธองค์ภายหลังก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด ได้บริโภคธรรมอันเดียวกับพระศาสดาคือสมาบัติ การตั้งตนไว้ชอบคือตั้งตนอยู่ในศีลมีผลมากอย่างนี้แล
ธรรมนั้นผู้ท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจาว่าสาธุสา สาธุ ภาวนา ดุสรณา คือพระ รัตนตรัย